โกงอีกสามแสน ค่านู่นค่านี่เพิ่มเติมมันไม่ได้ทำแค่นี้ไหนจะต้องระบบนู้นระบบนี้
แล้วเราไม่ใช่รักเฉพาะลูกเราเราต้องห่วงชาวบ้านด้วยที่ทำไมถึงต้องขังเพราะเราต้องดู
ขังเพราะอะไรกู
ดูแวดล้อม
กูมั่นใจว่ามันไม่ทำกูแต่กูก็ไม่ได้มั่นใจว่า เวลาถ้ามันเจอคนแปลกหน้า
เราต้องรับผิดชอบต่อส่วนรวมเออ
มันจะมันจะ มันจะต้องทำแบบไหน กูไม่ใช่รับผิดชอบเฉพาะตัวกูตัวลูกกู
เออ
กูต้องรับผิดชอบคนในหมู่บ้านอีก
ใช่ อันเนี้ยคือเราทำสิ่งที่ถูกต้องแต่ทำไมถึงต้องมาพูดในสิ่งมันไม่ดีไง
บางคนบางคนเขาแบบว่า ประมาท พอประมาทมันก็เกิดเป็นปัญหาและเราอะตามแก้ไหวเหรอ กูก็เป็นคนธรรมดา ถ้าวันหนึ่งกูมีพ่อเป็นนายกกูก็จะปล่อยลูกกูเดินเนี่ยแหละ กูก็ไม่กลัวใครแล้วถูกปะล่ะพ่อกูใหญ่ ใจเย็นค่ะ คนอย่างกูใจเย็นไม่เป็นถ้าโมโหคือกูต้องปล่อย กูไม่ใจเย็น ยิ่งคนที่บอกและถ้ายิ่งคนที่สมมติว่า กูก็ไม่รู้ว่าพวกมึงเป็นเหมือนกูหรือเปล่านะแต่กูเป็นคือถ้ากูโมโหหรือ กูไม่พอใจอ่ะ กูต้องใส่เท่านั้น กูต้องได้ระเบิดออกไปกูจะมาเก็บไว้เนี่ย อึดอัดตัวกู
ในเมื่อมันกล้าพูด
ถ้ายิ่งมาบอกให้กูใจเย็น กูยิ่งโมโห ถ้าถ้าถ้าอยู่กับกูนานๆอ่ะจะรู้ว่า ต้องยุส่งเท่านั้นคนอย่างกูอ่ะอย่ามาห้ามเนี่ยไม่ได้แล้วยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุกูอ่ะ เป็นมึงอ่ะ มึงเป็นมึงมึงอยู่ของมึงเฉยๆอ่ะ เป็นมึงอ่ะ มีคนมามามาต่อว่ามึง ว่าเลี้ยงลูกยังไงทำไมนู่นนี่นั่นเป็นมึงมึงอยู่เฉยเหรอ มึงเป็นแม่พระขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ไม่ มึงก็ต้องว่าละมึงอย่ามามึงอย่ามายุ่งเรื่องของกู กูนี่แบบเป็นพวกมึงพวกมึงยอมเหรอเป็นกูกูไม่ยอม กูไม่ใช่คนยอมคนขนาดนั้น
โอ้ย
อ่ะมา มา คิดดินอ่ะนี่
สายเต็มหัว
กินกินแล้ว หมดแต่คุย ฝ่ายสรพงษ์เดี๋ยวมันก็มา เอาอีกพี่หนิงอย่าหยุดเดี๋ยวถ้ากูหยุดเดี๋ยวกูหยุดเองอะ อย่างบางทีกูต้อง ทำอะไรสักอย่างเพื่อให้กูได้ปลดปล่อยออกมา กูไม่ชอบตอนที่ตัวกูมีความรู้สึกกูอึดอัด บางคนอาจจะแบบโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกฉันเก็บได้ฉันเก็บได้เก็บได้สักวันก็ระเบิดกูเคยแล้ว มา วิ หม่ำเข้าไป อ่ะนั่งลงนั่งลงก่อนเร็ว อ่ะ นั่งลงแล้วคนเก่งของแม่เนี่ยนั่งลงก่อนแล้วนั่งนั่งรับประทานแดกหาดีๆลูก กินแล้วจะได้มีแรงเล่นบอล น้องไม่กินน้องไม่มีแรงเล่นนะ เก่งมาก ดังซวบซวบซวบเลย อ่ะ อ่ะ นั่งลง คนเก่งของแม่เนี่ยแดกหาเป็นพายุ
ใส่นมแล้วก็ดีขึ้นนะใส่เออ ใส่นมแล้วดีขึ้น
อืม <laughs>
อือ
สักครู่ ไม่ว่างอ่านคอมเมนต์ เพราะถึงตั้งหน้าตั้งตาอ่านกูก็อ่านไม่เห็นอยู่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านให้เดี๋ยวอ่านให้ แป๊บนึง กินมื้อละกี่กิโล
มื้อละสอง
เฮียพงสุดหล่อ พงกินอะไรได้บ้าง
ไก่กับย่า กล้วยเบรกแตก และขนมนูกัต
เขากลืนเลยเหรอครับ น้องน้องไม่เคี้ยวเนาะ
อืม นี่
กินง่ายกว่าเมื่อเช้าเยอะเลย
ผสมนม
อะไรคุณต้องคุณต้องจะพิมพ์อะไร พิมพ์มาพิมพ์มาเดี๋ยวจะอ่านให้
หมดแล้ว
คุณต้องใจเย็นๆพิมพ์ให้พิมพ์ให้ถูกพิมพ์ให้ถูก
มีแต่นมอ่ะกินนมไหมอ่ะ
เลิฟพงหมดเร็วมากสรพงษ์น่ารักวันนี้ตั้งใจกินโอ้โหเมื่อเช้าเมื่อเช้าไม่ค่อยกิน
<laughs>
น้องกินโครงไก่ได้ไหม
ได้แต่ว่าตอนนี้ฟันน้ำนมหลุด เคี้ยวเคี้ยว ไม้อันนี้ก็มัง
อยู่อยู่เชียงใหม่นะคะไม่ได้อยู่อุตรดิตถ์
หมดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ชงนมใส่ขวดมาให้
กินอย่างอื่นได้ไหมคะเนื้ออย่างอื่นได้ไหม
ได้แต่แพง อ๋อกินเนื้อวัวไม่ได้นับถือเจ้าแม่กวนอิมมันนับถือเจ้าแม่กวนอิมมันกินเนื้อวัวไม่ได้หมูก็กินไม่ได้เพราะว่าน้องเป็นอิสลาม
น้อง
เพราะฉะนั้นกินได้แต่ไก่
น้องกินเองเป็นไหม
ไม่เป็น เคยให้แล้ว มันทิ้งไก่ แล้วมันเอากระมังไปเล่น มึงดูสภาพกระมังสิ
กินดีกว่าแม่อีก หมูเนื้อแพงพงกินโปร รุ่นนี้เศษถ่านกี่ก้อนคะ
ไม่มีไม่มีฐาน
อย่ากินไก่เยอะนะ เดี๋ยวน้องเป็นเกา
นี่ รั่วแล้วยายเกมเพิ่งซื้อให้ รั่วแล้ว อ่ะนั่งลง
น้องหนักสุดกี่กิโล น้องน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ตอนนี้
สามโล
วันนี้กินเร็วมากทุกวันต้องลุ้น น้องจะเบื่อไก่ไหมคะ
ไม่เบื่อหรอก
หาเพื่อนให้น้องเลย
ถ้าถ้ามันเบื่อมันก็อดแดก เพราะเราจะไม่เปลี่ยน
คนตุบได้ของเล่นใหม่ กินข้าวผสมได้ไหม
ฮะ
กินข้าว เอาข้าวผสมไก่ได้ไหม
เออ
น้องสู้
ขี้แตก
มาก หน้าหนาวแล้วน้องจะหนาวไหมครับ
ก็น่าจะหนาวแหละ
น้องกินเวได้ไหม
ถ้าถ้าขี้ไม่ถ้าท้องไม่เสียซะก่อนนะ
กินไก่สุกไหมคะ
ไก่สุกเขาไม่กิน
ถูกบุบแล้วอะ
สองร้อยเก้าเก้านั่นนะ ไม่ทนฟันพงเลย
เหลือสิบบาท แล้วพี่หนิงจะหาน้องให้พงไหม
โอ้เดี๋ยวดูก่อน มันไม่ได้แบบว่า มันไม่ได้เหมือนเหมือนเหมือนหมา
หาเพื่อนหาเพื่อนให้ไหม
เออมันไม่ได้เหมือนหมา ที่แบบว่าเราเอามาเลี้ยง แล้วน้องอยากจะวิ่งเล่นอะไรยังไงก็ได้ คือแต่อันเนี้ย คือเราต้องเล่นกับเขา เราต้องแบบว่า เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของเขาอะ มึงนึกภาพออกไหมอย่างหมา บางทีเราเลี้ยงแล้วเราก็ปล่อยเรานึกอยากจะทำอะไรคือ และอันเนี้ย มันเป็นประเภทที่คือจะต้องอยู่กับเราอะ แล้วตัวมันใหญ่ใหญ่ใหญ่ มันเหมือนเป็นสัตว์ใหญ่อะเราค่อนข้างที่จะแบบ ดูแลไม่ทั่วกลัวดูแลไม่ทั่วถึง ถ้าสมมติว่ามีน้องเราก็ต้องไปคบไปประคบประหงมน้อง ทีเนี้ยเราก็จะดู มันก็ความที่พอเราถ้าถ้าเอามาแบบเด็กๆเลยอ่ะ มันจะกลายเป็นว่าเราต้องป้อนนมทุกๆสามชั่วโมง ตื่นเจ็ดโมงป้อนนมมื้อแรก ป้อนมื้อสุดท้ายคือตีสามกูจะต้องทำอย่างเงี้ยอยู่ประมาณสามเดือน แล้วกูจะไม่มีเวลาเล่นกับพง
มันจะกลายเป็นเด็กเก็บกด
มันกูก็กลัวลูกกูจะ เหมือนขาดความรักอ่ะเราไม่อยากให้
อืม
มันเป็นแบบนั้น
อืม ต้อง
เอาถ้าจะเอาเอาเอาดีไปเลยก็คือ เอาแค่ตัวเดียว
อืม
ดีสักตัวไปเลย คาเฟ่น่าจะประมาณธันวา
น้องต้องถ่ายพยาธินะคะ
ไอ้พงถ่ายพยาธิทุกสามเดือน จบที่หม้อนึ่งข้าวเหนียว หม้อนึ่งก็บี้หมดแล้ว น้องวัวยังไม่มาเลย
ตัวเดียวกำลังดีอ่า
คือถ้าเป็นหมาเป็นแมวเลี้ยงหลายตัวมันก็โอเค แต่พอมันเป็นสิงโตพอมันเลี้ยงหลายตัว
เพราะมันเป็นสัตว์ใหญ่เนอะเราโฟกัสการเล่นไม่ได้ไง
มันเป็นสัตว์ใหญ่ เราโฟกัสการเล่นลำบาก
อยากไปเที่ยวหาได้ไหมได้
ห้าสิบบาท
น้องต้องฉีดวัคซีนอะไรไหมคะ
ฉีดครบแล้ว
ครบค่ะครบสามสามวัคซีน
ครบสามแล้ว ฉีดเหมือนหมาเหมือนแมว แต่ว่าทีนี้ก็จะต้องฉีดประจำปี
ครบปี อืม
แต่ทุกครั้งแต่รอบหน้าถ้าฉีดประจำปีน่าจะต้องเป่า เป่ายาสลบก่อน
ให้คุณหมอมานะ
ใครอยากจะมาหาพงมาได้เลย ห้าสิบบาท
ใบสีฟ้าสีฟ้า
ไม่ ไม่เอาคนละครึ่ง ไม่เอาบัตรประชารัฐ ไม่เอาคนละครึ่ง ไม่เอาบัตรประชารัฐ ไม่มีผ่อน ถ้าคิดว่าจะผ่อนอยู่บ้าน ดูผ่านไลฟ์เอา ไม่ต้องสารแหนมาอีเหี้ยแค่สตาร์ทรถมึงก็หมดแล้ว ตังค์อะนะ ไม่ ถ้าคิดว่ายากจน ไม่ต้องมา เพราะที่นี่รับแต่คนรวย
แล้วก็ต้องเตรียมเหรียญสิบมาด้วยไม่มีที่จอดรถ
อืม โอเคนะ
ใส่ถังไว้ก่อน
ชัดแล้วนะ
น้ำใส่ถังห้องน้ำไว้ก่อน
ค่อยยังชั่วเรารวย ใครมีเงิน น้อยกว่าห้าสิบไม่ต้องไม่ต้องออกจากบ้าน อย่าว่าแต่มาหากูเลย ไม่ต้องออกจากบ้าน อยู่ในบ้านนั่นแหละมึงอะเจียวไข่แดก แดกข้าวกับปลากระป๋องเอา ไม่ต้องแต่ละแหน่มานี่
รวยขึ้นมาเลยกูฮะ
เพราะเพราะที่นี่ไม่รับคนจน
ที่ปลากระป๋อง
เพราะลำพังพวกกูก็จนข้นแค้นกันอยู่แล้ว แล้วถ้าลูกค้าจนมาอีก มันจะกลายเป็นจนจน มันจะ มันคือแบบ มันไม่ได้อ่ะ มึงปล่อยให้สองสองคนกูเนี่ย
จนสองคนพอ
จนกันอยู่สองคนพอ ลูกค้าควรเป็นลูกค้าที่รวย มาหากู ไม่ใช่ว่าชิบหายเจ้าของก็ยากจนพออยู่แล้ว ลูกค้าก็จนมาอีก อย่ามา นะอย่ามา ปล่อยให้กูสองตัวเนี่ยจนกันก็พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวใน map อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประกาศให้ ค้นหา map ตอนนี้ยังไม่เจอ
มีนะหมดอะแต่กูทำก็ไม่เป็น มันจะต้องแบบอยากให้พวกมึง search เป็นชื่อแล้วมันขึ้นเลยอะแล้วกูทำกันไม่เป็นหรอก เห็นหน้ากูทันสมัยแต่ไม่ไม่ทันสมัยนะ มึงเตรียมมาเลย ค่าข้าวห้าสิบบาท
สีฟ้าแล้วก็มีเหรียญมาเหรียญหนึ่ง
พรุ่งนี้รวย โอ้ถ้ามึงหวังพรุ่งนี้ไม่ต้องมา
เออ
เพราะถ้ามึงจะรวยเพราะหวังพรุ่งนี้มึงรวยไปตั้งแต่มึงรวยไปตั้งนานแล้วถ้ามึงหวังว่าพรุ่งนี้มึงจะรวยมึงไม่ต้องมา มึงไม่รวยหรอกถ้ามึงรวยมึงรวยไปนานแล้ว
จ่าย pay later ได้ไหมในตอตอ
ฮะ
pay later ได้ไหม
เพเลเตอร์คือ
ในตอตอ
ก็บอกแล้วว่ารับแต่คนรวยถ้าพวกมึงจะผ่อน นั่นหมายความว่าพวกมึงคือคนจน ถ้าพวกมึงจะผ่อนพวกมึงคือคนจนนะไม่ต้องมา ใครที่รับโครงการคนละครึ่งไม่ต้องมาเพราะของกูไม่มีคนละครึ่ง บัตรประชารัฐก็ไม่รับ ไม่ต้องมา กูบอกแล้วคนจนไม่ต้องมา รับแต่คนรวย มาแต่เฮียอะไรจนก็อยู่บ้าน
มองกล้องด้วยเธอเธอเขียนแพ็คแพ็คมาให้มันหน่อยด้วย
ถ้ารู้ตัวว่าจนอยู่บ้านไม่ต้องสารแหนมาชิบหอย เครื่องรูดพัง ไม่กล้าจนเลย พรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้มึงก็ไม่รวย กูจะบอกให้พรุ่งนี้มึงก็ไม่รวย
กูรวย
ถ้ามึงหวังจะถูกนะมึงถูกแดกถูกแดกมาทั้งชีวิตแล้ว ยังหวังจะรวยอีกเหรอ มึงไม่รวยหรอก พรุ่งนี้ มึงเคยจนยังไงมึงก็ยังจนอยู่อย่างนั้นแหละมึงไม่มีทางรวยเพราะถ้ามึงรวยมึงรวยไปนานแล้ว มึงยังไม่รู้อีกเหรอว่าวาสนามึงไม่มีหรอกพรุ่งนี้ที่จะรวยอะ ดวงมึงไม่ดี ดวงมึงไม่มี เพราะถ้าดวงมึงมีน่ะมึงรวยไปนานแล้ว อย่าว่าแต่หวังอย่าว่าแต่หกตัวเลยสองตัวมึงยังแหกเลย สองตัวมึงยังซื้อไม่โดนเลยมึงอย่าไปหวังหกตัว กูอวยพรให้พวกมึงก็จนเย็นอยู่อย่างนั้นแหละ ถ้ามึงหวังพวกนี้มึงก็เหมือนเดิมมึงไม่รวยหรอก พรุ่งนี้ซื้อนักมึงก็โดนแดกมึงเชื่อกู นะพูดจริงไม่ได้พูดไปอ่ะพูดจริง ก็ถ้ามึงจะถูกมึงถูกไปตั้งนานแล้ว อยู่มาจนอายุเท่าไหร่กันแล้วล่ะ ถูกกี่ครั้ง โดนแดกกี่ครั้ง เออเนี่ยมีเหตุผลกู้ธนาคารไปหาพงอันนี้มีเหตุผลสนับสนุนเพราะยังไงเราได้เงินชัวร์ แต่ว่า มีบ้านเอาไปจำนองหรือเปล่า มึงมีบ้าน ที่จะสามารถเอาไปจำนองเพื่อมาหาไอ้พงได้หรือเปล่า มึงอย่าเพิ่งกูกู กูว่ามีเหตุผลที่จะแบบว่าเออมันสมเหตุสมผลว่าเฮ้ยเอาบ้านเข้าธนาคารดีกว่าแล้วไปหาสรพงษ์ค่าเข้าห้าสิบ มีเหตุผล ขอเขากู้แค่ ห้าร้อยก็ได้ อย่างน้อยๆค่าน้ำมัน แต่ก่อนที่จะบอกว่าจะเอาบ้านไปกู้ธนาคารเพื่อมาหาพงเนี่ยมึงมีบ้านหรือยัง ยังเช่าเขาอยู่หรือเปล่า หรือว่าอยู่บ้านผัว หรือว่าอยู่บ้านเพื่อน มึงมีบ้านกันหรือเปล่าเนี่ย เธอ กูว่าคาเฟ่เราไม่มีคนแล้วแหละ
ทำไมอ่ะ
มีแต่คนจนดูไลฟ์ไม่มีใครรวยเลย
เออ ฉันคุยไปก่อน
อ่ะ โอ้เบื่อวะมีแต่คนจนไม่อยากคุยเหม็นน้ำลาย เหม็นน้ำลายคนจน
มีประโยชน์ตังค์ ไป ไปที่โอนไปให้
เออมึงจะรีไฟแนนซ์ก็เรื่องของมึง เงินติดล้ออืมเหมือนกูเลยกูก็ลูกค้าเขา เงินติดล้อศรีสวัสดิ์ออมสิน กสิกร
ไม่ได้ให้
อู้
ไปไม่ได้เกิดเงินไหนนะ
สนิทกัน
ทำดีกับของจัก นี่คือว่า คือว่ามี
กูเนี่ยสนิทกับเขาหมดละ ผู้จัดการออมสินกูก็สนิท เงินติดล้อกูก็สนิท ศรีสวัสดิ์ก็สนิท